การเลือกสมุนไพรนะคะทุกคนมารับประทานเนาะก่อนอื่นเลยหาง่ายๆเลยหลักง่ายๆนะคะก็ต้องดูมาตรฐานนะคะว่ามี GMP ไหมเป็นโรงงานที่มี GMP ไหมแล้วก็นี่นะคะตัวนี้สำคัญมากเลยนะคะตัวนี้สำคัญมากเลยเพราะจะบอกว่าตัวเนี้ยค่ะเหมือนเป็นเกี่ยวกับ คุณจะได้อะไรบ้างนะคะมีโปรตีนมีวิตามินมีไขมันไหมอะไรแบบนี้นะคะตรงนี้ก็เลยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญมากนะคะแล้วที่สำคัญที่สุดนะคะก็ดูว่าได้มีฮาลานไหมมีออยอไหมมีเลขจดแจ้งไหมมีมาตรฐานอะไรบ้างมีโอท็อปไหมมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เป็นมาตรฐานแบบเบสิกเลยนะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเอาอะไรเข้าไปในร่างกาย ตรวจเบื้องต้นสักนิดหนึ่งนะคะว่าเราจะทานอะไรเนี่ยเอ้ยมันไว้ใจได้ไหมอะไรอย่างนี้นะคะมาตรฐานมีอะไรรับรองบ้างแล้วเขาใส่อะไรให้เรากินบ้างเนี้ยคะ่ะตรวจสอบได้ไหมอันตรายไหมอย่างนี้นะคะเอ่ออย่างนี้ก็ต้องดูเบื้องต้นทีนี้ลึกไปกว่านั้นนะคะอ่ะอย่างเช่นในกล่องนี้นะคะครูเลือกกล่องนี้เพราะว่าในกล่องนี้จะมีทั้งหมดนะคะหน สมซองนะคะจะมีทั้งหมด3ามซอง3ามซองก็จะมีซองละห้าห้าซองชานะคะรวมแล้วในกล่องนี้จะมีทั้งหมด15้าซองชาก็ซึ่งเป็นการเริ่มต้นในการลองทานดูนะคะอ่ะแล้วทีนี้มาดูกันว่าเราจะเลือกได้จากอะไรอีกนะคะเรามาดูกันค่ะว่าอ่ะเราจะกินเข้าไปะนะคะเราเอากระดาษแบบนี้แช่น้ํานะคะอันตรายไหมนะ,ะแล้วกระดาษเนี้ยทามาจากอะไร ก็จะมีทำมาจากพืชก็มีนะคะทำมาจากใยสังเคาราะห์ทำมาจากอะไรอย่างเงี้ยหรือทำมาจากเม็ดพลาสติกที่ที่ไม่อันตรายนะคะที่แบบถูกรับรองมาแล้วแต่เราก็ต้องดูว่าเราจะทานนานไหมถ้าทานานานก็ต้อง ลอดไทยไวกอนนะคะอันนี้ก็คือทํามาจากเยื่อใบหม่อนนะคะแล้วก็มีใบเซอร์ติฟิเคตรับรองมีใบรับรองนะคะผ่านการรับรองแล้วว่านี่คือเชือกที่ทํามาจากเยื่อใบหม่อนแล้วอันนี้เป็นซองชาที่ทํามาจากเยื่อใบหม่อนนะคะแล้วก็แช่น้ําแช่น้ําแช่น้าแช่น้ําร้อนนะคะเราก็สามารถชงดื่มได้ทั้งหมดซองนี้ค่ะชงได้ทั้งหมด 2- 3ถึงครั้งนะคะก็นี่ราคาวิธีการนะคะที่จะเลือกสมุนไพรที่จะไปดูแลตัวเองนะคะก็แล้วแต่เลยนะคะว่าคุณเลือก จากอะไรดูจากอะไรนะคะแต่อันนี้มาให้คำแนะนำนะคะนี่เลยที่ครูเลือก